ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ classroom ของพี่มีนทุกๆคนเลยนะครับที่น่ารักมาวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเนาะในส่วนของการติวข้อสอบ 2,000 ข้อนะครับตอนนี้อยู่ในหมวดของข้อสอบอ่านอยู่นะครับ เป็นข้อสอบแนวข้อสอบเก่าๆเอามาวิเคราะห์กันนะครับให้เห็นชัดๆหลักการจำหลักการท่องคำศัพท์จำคำศัพท์จะทำยังไงนะฮะ ต่อเนื่องเลยอันนี้เป็นรูปนะครับ อันอื่นไม่น่าผิดสังเกตนะชีฮาชอนยอกสถานีรถไฟใต้ดินนะฮะอันนี้น่าจะเป็น ที่ขายตั๋วเพราะมีคำว่า ticket หรือว่าเพียวชีนนะครับ ที่จำหน่ายตั๋ว ที่จำหน่ายตั๋วอยู่ที่ไหนครับ ชั้น2นะครับเพราะฉะนั้น อีชึงอูโร นะครับ ก็คือลงไปชั้น2นะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะ อย่าพึ่ง ตัวนี้ ขออนุญาต ให้วงแค่นี้ไว้นะฮะชีฮาชึงกับลูกศร ชีฮาอีชึงนะครับกับลูกศรลงเพราะฉะนั้นเนี่ย อีชึงมันมีอยู่2ข้อ นะครับมันมีอยู่2ข้อมันไม่ได้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา นะครับมันมีอยู่2ข้อ ให้ดูตัวนี้ครับโอลาแปลว่าขึ้นนะครับแล้วก็เนเรียเนเรีย เนเรียเนี่ยตัวเนี้ยลงเพราะฉะนั้นป้ายเนี่ยเขาบอกว่าลงไปซื้อตั๋วเนี่ยต้องลงไปที่ชั้น2นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ3นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัดทิ้งไปได้เลย นะครับเนเรียก็คือลงปกติจะเรียกเนเรียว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  นะ มันสไลยอนะครับเนเรียวเนเรียวเนเรียว นะฮะพยายามผันลิ้นแล้วกันนะไม่ใช่กระแดะนะครับออกเสียงให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนเท่านั้นเองนะฮะต่อไป นะครับผู้ชายคนนี้เขากำลังก้มๆเงยๆทำอะไรครับ นี่เขากำลังเชื่อมที่เขาเชื่อมเขาใส่อะไรอยู่ เขาใส่หน้ากากป้องกัน นะครับหน้ากากป้องกันก็คืออะไรเอ่ย โพอันเมียนนะครับโพอันเมียนโยงจอบด้วยนะครับต้องเกี่ยวเนื่องกัน นะครับข้อ4ข้อนี้ ข้อต่อไปครับ รูปนี้ นะครับซารามุน ข้อนี้นะครับงานเชื่อมเหมือนกันใส่หน้ากากป้องกัน นะครับโอเคแหละมันก็คือ โพอันเมียน นะครับโพอันเมียนนะ โพอันเมียนเท่านั้นนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเห็นโพอันฮวานะครับโพอันกยองนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ ว่าแต่ละคนจะดูออกเสียงอักขระชัดเจนหรือเปล่านะครับโพอันเมียนก็คือไอตัวเจ้าตัวเนี้ยเขาเรียกโพอันเมียนป้องกันใบหน้านะครับ โพอันกยองก็คือแว่นตาสีดำๆอ่ะก็ใส่งานเชื่อมได้ส่วนมาสคือก็คือหน้ากากนะครับมาซึคือ นะครับส่วนอันเนี้ยอันจอนโมก็คืออันจอนฮวาอันจอนฮวาเนี่ยก็คือหน้ากากเอ้ยไม่ใช่หมวกนะครับอันจอนโมโมจานะฮะอันจอนโม ก็คือหน้ากากไอหมวกนิรภัยนะครับ มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมว่ายิ่งติวไปก็ยิ่งมัน <laughs> เพราะว่าไม่เคยรู้ก็เพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ย ผมเองเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยรู้ก็คือรู้แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามาทบทวนความรู้เดิมจริงๆก็อยากจะไปสอบนะครับแต่อายุเกินแล้วนะฮะอายุใกล้เกินเกณฑ์พอดีเกณฑ์นะฮะเกินเกณฑ์ ก็เคยคิดว่าไม่ไปสอบดีกว่าติวให้น้องๆดีกว่านะครับ อ่ะ มาต่อเนื่องกันนะครับมาดูรูปนี้ จิ้มจิ้มจิ้ม รถลาก อย่างที่บอก เพราะว่าที่เนี่ยเขาห้ามจอดถ้าจอดเสร็จก็อาจจะมีเขาเรียกอะไร นะครับ รถลากไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคำคำนี้นะครับ ที่จะเกี่ยวข้องที่สุด เซวอชารึนเซวอโนอึนอันจิมิดา นะครับ ชาแปลว่ารถ นะครับเซวอแปลว่ายกนะครับเซวอประมาณว่ายกขึ้นนะฮะ โนอึนก็คือประมาณว่าโนอึงโนโคโนลากไปลากใส่ลากอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ระวังให้ดีนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับรูปภาพเลยนะฮะแต่ว่าความหมายของมันก็คืออยู่ในรูปภาพที่เห็นนั่นแหละนะครับ ถ้าเห็นป้ายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ดูโจทย์นะถ้าเห็นป้ายแบบนี้คือออโต้เค ทำอย่างไรนะครับ ก็คือก็ถ้าเห็นป้ายอย่างเงี้ยถ้าคุณจอดรถแล้วเห็นป้ายอย่างเงี้ยนะครับคุณจะต้องโดนยกรถแน่เลยเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องไม่จอดรถเพื่อที่จะไม่ได้โดนยกรถ นะครับความหมายของมันนะข้อนี้ <coughs> ไม่ได้โดนยกรถไปนู่นไปนี่อะไรก็ว่าไป มาดูนี้นะครับ ชูซาจัง นะครับที่จอดรถ สำหรับ ผู้พิการนะครับผู้พิการ หรือว่าผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย ชูซาจังนะครับดูคำเดียว ชูซาจังมันมี3คำ4คำเลยชูซาฮัน นะครับ เพราะฉะนั้น นาอีกามานินสารัมผู้มีอายุสูง หรือสามารถจอดได้โอเค ได้นะครับ มนะครับมมีอาพอนฮันซารัมผู้เจ็บป่วยสามารถจอดได้โอเค ใช่นะครับ ยอจาฮวา อาอิน อาอีทึนเมียนซู ซูซาฮันซูอิดคือหญิงมีครรภ์หรือสตรีมีครรภ์สามารถจอดได้โอเค นะครับ ชิกวอนทึน ชิกวอนทึนราเมียน ทึล ลันนะครับซูซาฮันซูอิสมิดาก็คือชิกวอนเนี่ยก็คือพนักงานทั่วๆไปสามารถจอดได้ข้อนี้นะครับไม่ใช่นะครับ เพราะอะไร เพราะอันเนี้ยนะครับในโจทย์มันไม่มี เครื่องหมายที่แบบขีดแล้วมีออฟนึนอะไรเงี้ยมันไม่มีคำนั้นให้เราสังเกต แต่ว่าที่สังเกตเห็นก็คือว่าที่สังเกตเห็นคือมันมีทุกข้อที่ซูซาเหมือนกัน เราต้องเริ่มมาวิเคราะห์ทุกทีละข้อ นะครับ เราต้องได้คำไหนคำหนึ่งแหละนะครับในเรื่องของโจทย์ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าคำศัพท์บางคำเราไม่ได้ทุกคำทุกข้อ แต่เราได้เขาเรียกว่าได้อะไร ได้คำศัพท์บางคำอย่างเงี้ยก็มีคำว่าชิกวอน หญิงมีครรภ์นะครับ ผู้ที่เจ็บป่วย แล้วก็ผู้มีอายุมากอะไรพวกเนี้ย คือใช้บริการช่องจอดนี้ได้ นะครับ เพราะว่า ใครที่ไม่เกี่ยวข้องใน3ข้อนี้ก็จอดไม่ได้นะครับ มาดูข้อนี้ ข้อนี้จะเป็นป้าย คล้ายๆสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอะว่าตอนนี้อยู่ที่สถานีไหน นะเพราะว่าชีฮาเนี่ยแปลว่าชีฮาชอนสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานี ชินชนนะครับ ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะไปฮึงแตนะครับไปฝั่งนี้ก็คือไปอีแตนะครับ ก็ว่าไปนะครับ ข้อนี้มันจะถามว่า ชีฮาชอนยอก บยอกมัน ทบอีอิดนึนเพียวชีนึน พาลีเกชองมยองฮัน อันนี้ไม่ได้บอกว่าไปไหน หรือเปล่า ยอกีนึนฮึงแต่ใช่ไหมไม่ใช่ นะครับ ยอกีก็อยู่เนี้ยฮึงแต่ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ทาอึมยอกนะครับจะเป็น ชีฮาชอนยอก ทาอึมยอกอีแต่ ทาอึมเนี่ยก็คือ ทาอึมนะครับก็คือสถานีต่อไปเนี่ยเป็นอีแต่ใช่ไหมไม่ใช่เพราะลูกศรไปฝั่งนี้นะครับเขาจะวิ่งไปฝั่งนี้นะ สถานีต่อไปเป็นอีแต่ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ส่วนอันนี้ นะครับออกกันดีกว่าจะงงส่วนข้อ3นะครับ ชินชนเนี่ยอียอกิเอ340เมตร หมายถึงว่าสถานีชินชนเนี่ยนะครับชินชน เนี่ยอยู่ที่นี่ 340 เมตรนะครับ ก็คือต้องไปจากที่นี่ห่างจากที่นี่ประมาณ 340 เมตร ถูกไหม อันนี้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ มี 340 ชินยอง แล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ โอเค ข้อนี้ถูกใกล้เคียง แล้วก็บอกว่ายอกีโอกีชอนยอกนะครับ อีแต่ที่นี่เนี่ย